สมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถราคาพิเศษ รถยนต์ครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง Toyota Wish สองจุดศูนย์ เอส ปี สองพันห้า ครับ วันนี้ตัดสดในราคาสุดคุ้มค่าสุดถูกเลยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับเพื่อนๆ รถคันนี้นะครับวิ่งมา หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เป็นสีดำสวยๆเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ ภายนอกภายในสวยมากๆเลยนะครับ ในราคานี้สวยๆใสๆเลยนะครับ ขออนุญาตสำหรับคนที่จัดเงินสดเท่านั้น ซื้อสดนะครับนำบัตรประชาชนมาเพียงใบเดียวนะครับ ราคานี้ไม่บวกเพิ่มนะครับ ไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมโอนพร้อมจัดเรียบร้อยเลยนะครับ เบ็ดเสร็จทุกอย่างนะฮะ ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับ กรุงเทพมหานครก็รีบมาดูนะครับ รถจอดอยู่รามอินทรานะครับ เรามีทีมงานให้บริการดูแลทั้งก่อนและหลังการขายนะครับ ใครสนใจ Toyota Wish สายประหยัดสายครอบครัว สวยๆ ใสๆ เท่ๆนะครับ รถคันนี้เข้ามานะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนะฮะยังไม่ได้เข้าคาแคร์ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ถ่ายเร็วๆสภาพเดิมๆไม่เห็นนะ แต่ว่ารับรถมาเนี่ยรับรองใหม่กริบเลยนะครับ โอ้โหด่วนเลยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับสีนี้คันนี้โฉมนี้สภาพแบบนี้นะครับ วิ่งเพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ด่วนนะครับ ด่วนนะครับ ย้ำนะครับ ตัดสดเท่านั้น ราคานี้ไม่มีอีกแล้ว ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า แอดไลน์หรือโทรมาด่วนนะครับ